พร้อมหรือยังคะคุณยาย
เย้ยายพร้อมแล้วจ้ายายตื่นเต้นจังเลย
งั้นเรามานับถอยหลังกันดีกว่า 3 2 1 เซอร์ไพรส์
2 1 สุขสันต์วันเกิดครับคุณยาย
บ้านพักคนชรา ยินดีต้อนรับนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอะไรกัน นี่ไม่ใช่ภัตตาคารเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับ แต่ที่นี่ดีกว่านั้นอีก เพราะที่นี่คือบ้านใหม่ของคุณยายยังไงล่ะครับ
ใช่ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านพักคนชรานะคะ เดี๋ยวฉันให้เวลาพวกคุณได้ล่ำลากันสักพักนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูกลับมานะคะคุณยาย
ตั้ม
ครับ
ลูกปัด ยายไม่ชอบที่นี่เลย ยายไม่อยากอยู่ที่นี่ พายายกลับบ้านเถอะนะ
โธ่คุณยาย คุณยายแก่มากแล้วอะ ยกบ้านให้หนุ่มๆสาวๆอย่างพวกผมอยู่เถอะอย่าเห็นแก่ตัวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณยาย อีกอย่างนะคะ หนูกับม่อนก็กำลังจะแต่งงานกัน พอดีหนูอยากให้เรือนหอของหนูเนี่ยเป็นส่วนตัวค่ะ
แล้วตั้มอ่ะ
ผมเหรอผมก็ว่าจะย้ายขึ้นไปอยู่บนชั้นสองอะครับ
งั้นยายไปอยู่กับตั้มก็ได้
โอ้ยยาย หนูดูแลยายไม่ได้หรอกนะ หนูสองคนน่ะไม่ไหวแล้ว ดูแลยายอ่ะก็เหมือนดูแลเด็กทารกอ่ะ อีกอย่างนะคะ ที่นี่เป็นบ้านพักคนชรา เขามีพนักงานดูแลคนแก่โดยเฉพาะ คุณยายไม่ต้องห่วงนะคะ เขาจะดูแลคุณยายเป็นอย่างดีค่ะ
พวกเราอ่ะก็ไม่ได้ดูแลยายด้วยซ้ำแถมค่าแรกเข้าที่เนี่ยจะต้องให้ยายจ่ายด้วยเหรอ
แหมคุณยายคะ ที่เอาเงินคุณยายมาจ่ายเนี่ยเพราะหนูอ่ะต้องเก็บเงินไว้แต่งงานกับม่อน ส่วนพี่อ่ะเขาก็ต้องมีภาระเรื่องรถเรื่องบ้านอีก
ใช่ครับ ผมว่าคุณยายเอาบัตรเครดิตมาให้พวกเราดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรื่องเงินอะพวกเราจะไปจัดการกันเองครับ
คุณยายไม่ต้องใช้เงินเยอะหรอกนะคะ เอาไปสัก500ก็พอค่ะ เป็นค่าน้ำค่าขนม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปทำเรื่องจ่ายเงินค่าแรกเข้าดีกว่า เดี๋ยวพวกเรามารับคุณยายเข้าห้องพักนะคะ
ตามลูกปัด ยายว่ายายอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก
โธ่
ดูสภาพห้องสิ เตียงเนี้ยยายก็คงนอนไม่ลงอ่ะ พายายกลับบ้านเถอะนะ
โธ่ยาย อย่าเรื่องเยอะไปหน่อยเลยนะ ผมว่าอยู่ๆไปเดี๋ยวก็ชินไปเองแหละ
ยายคงไม่ชินหรอก สภาพห้องอ่ะไม่ดีจริงๆเลย
พอเถอะยาย พอได้แล้ว นู่นก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา หนูสองคนอุตส่าห์เคว้งหาบ้านพักคนชราให้อ่ะ แต่ยายกลับมาเรื่องมากแบบนี้นะ หนูเอือมระอากับยายมากเลยรู้ไหม เข้าใจไหม ลาก่อนนะคะ ไปสิ ในที่สุดก็จัดการเรียบร้อย
ใช่ ต่อไปเนี้ยบ้านของเราก็จะไม่เหม็นกลิ่นคนแก่อีกต่อไปแล้ว
อุ๊ย เดี๋ยวพูดเขาสิ
แหมมันก็จริงไหมล่ะ ฉันว่าอย่างเงี้ยเราต้องรีบกลับไปฉลองกันสักหน่อยแล้ว
ฉันเห็นด้วย ไป
งั้นรีบไปเลยดีกว่า
ไปสิ เออ
นี่ยาย อาหารของวันนี้ กินให้อร่อยนะ
หนูจ๊ะ
อะไรอีกอะ
หนูช่วยพายายไปห้องกินข้าวไม่ได้เหรอจ๊ะ สภาพห้องแบบเนี้ยยายคงไม่เจริญอาหารนะ
ว้าย แย่จังเลยนะคะ พอดีว่าห้องอาหารอะปิดปรับปรุงอยู่ งั้นยายก็กินที่นี่ไปแล้วกัน โอเคนะคะ
งั้นหนูช่วยตักข้าวเพิ่มให้ยายหน่อยได้ไหมจ๊ะ เพราะตอนเนี้ยยายหิวมากเลย
นี่ยาย ยายหิวมากเลยเหรอ งั้นยายจะให้หนูตักกุ้ง lobster แล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์มาให้ยายด้วยเลยไหม สเต็กเนื้อวากิวก็มีนะ ยายจะเอาไหม หนูจะบอกอะไรให้นะ ที่ยายอยู่นี่กินที่เนี่ย ฟรีนะคะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม อ๋อคงยังไม่รู้สิหนูจะบอกให้ พวกหลานของยายอ่ะเขาไม่ได้จ่ายค่าแรกเข้าให้ยายด้วยซ้ำ เพราะงั้นยายก็ไม่มีทางเลือกนะคะ ทนทนเอาหน่อยแล้วกัน
ยายเข้าใจแล้วจ้ะแม่หนู
ดีค่ะ ที่เข้าใจ
แม่หนู รบกวนตักน้ำให้ยายสักแก้วได้ไหม
โอ๊ย ยาย ก็คงเป็นแบบนี้สินะพวกหลานๆนะเขาถึงเอายายมาหลอกทิ้งไว้ที่นี่อ่ะ โน่นห้องน้ำอยู่โน่นถ้าอยากกินอ่ะยายก็ไปเปิดก๊อกน้ำกินเอาเองก็แล้วกัน จบนะแล้วก็เลิกรบกวนคนอื่นเขาได้ละ
ไม่มีใครใช้งานอะสบายขึ้นเยอะเลยหนู สบายมากเลย สบายหูเลย
สวัสดีครับลูกปัดเป็นไงบ้าง
สวัสดีม่อน
สวัสดีตั้มเป็นไงบ้าง
ผมสบายดีครับ แล้วคุณล่ะ เป็นไง
วันนี้พวกคุณสองคนดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะ
ก็แหงสิ
ทำไมอ่ะมีเรื่องอะไรหรออย่าบอกนะว่าพวกคุณสองคนไล่แก่นั่นออกจากบ้านไปแล้วอ่ะ
ใช่ ต่อไปเนี้ย จะไม่มีอีกแก่ให้รกหูรกตาอีกแล้ว
จริงเหรอครับ งั้นเราสองคนก็แต่งงานกันได้แล้วนะสิ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
งั้นแต่งวันไหนดีคะ
พรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับผมจะไปเตรียมงานเดี๋ยวนี้เลย เราจะจัดพิธีแบบเรียบง่ายมีแค่พวกเราก็พอส่วนงานเลี้ยงใหญ่เนี่ยเราค่อยไปจัดทีหลังคุณว่าไงครับ
เห็นด้วยค่ะ
งั้นตกลงตามนี้นะครับ
ค่ะ จะได้แต่งงานแล้วพี่
ยินดีด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรา
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ฉันทำผิดอะไร ใครช่วยบอกฉันที ทำไมหลานๆถึงได้เอาฉันมาทิ้งไว้ที่นี่ ฉันเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆ พวกเขาทำกับฉันแบบนี้นี่เหรอ
ผมนายณัฐพลขอรับนางสาวสุนิตาเป็นภรรยา ผมจะซื่อสัตย์กับคุณ ไม่ว่าจะยามสุขหรือยามเศร้า ยามป่วยหรือยามแข็งแรง ตลอดทั้งชีวิตที่เหลือของผมครับ
ตลอดชีวิตที่เหลือของฉันเช่นกันค่ะ
เอาละครับ ถ้าใครมีเหตุผลที่เพียงพอที่จะยกเลิกพิธีสมรสนี้ ก็ประกาศไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครคัดค้านเนี่ย ผมขอดำเนินพิธีต่อเลยนะครับ
ฉันขอคัดค้าน
ยาย นี่มันอะไรกันอะ ยายกล้าดียังไงมาพังงานแต่งฉัน
กล้าดีอย่างนั้นเหรอ ที่ฉันมาที่เนี่ย ฉันก็จะมาบอกว่าฉันเป็นคนรักของม่อน
ยายกับม่อนเนี่ยนะเป็นคนรักกัน ยายบ้าปะเนี่ย
เขาไม่ได้บ้าหรอกครับ ผมกับยายคุณเป็นแฟนกันและรักกันจริงๆ ผมคิดถึงคุณเหลือเกินที่รัก
ฉันก็คิดถึงคุณค่ะ
พวกคุณสองคนเป็นวิปริต ล้อเล่นกันใช่ไหม
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ลูกปัด ฉันน่ะรู้ระแคะระคายมานานแล้ว ว่าแกกับพี่ชายของแกเนี่ย คิดจะกำจัดฉันทิ้ง
พี่ตั้ม ฉันระเบื่ออีแก่นี่จริงๆชอบใช้ให้ทำนู่นทำนี่เดี๋ยวก็ไปซูเปอร์เดี๋ยวก็ไปธนาคารเดี๋ยวก็ให้ซื้อนู่นซื้อนี่อีกอะฉันหมดความอดทนแล้วนะ เราต้องหาวิธีไล่มันออกไปจากบ้านนี้
งั้นเราก็ต้องวางแผนทำอะไรสักอย่าง อืม นึกออกแล้ว
ว่ามา
ตามมา
เฮ้ยไป แล้วเรื่องนั้นมันเกี่ยวอะไรกับหนูกับม่อนน่ะ
ฉันกับม่อนเนี่ย รักกันมาตั้งนานแล้ว แค่พวกแกน่ะไม่รู้เท่านั้นแหละ และพวกฉันน่ะก็จะลองใจแกดู
แผนของพวกเราก็คือ ให้ผมแกล้งตีสนิทเป็นแฟนของคุณเพื่อพิสูจน์ว่าคุณกับพี่ชายของคุณเนี่ยจะกล้าไล่เขาออกจากบ้านหรือเปล่า แล้วเราก็รู้กันว่า คุณกับพี่ชายของคุณทิ้งให้ยายของตัวเองอยู่ตามยถากรรมจริงๆ
แล้วสุดท้ายแกก็ทิ้งฉันไป
เปล่าซะหน่อย พวกเราไม่ได้ทิ้งคุณยายนะ พวกเราพาคุณยายไปอยู่บ้านพักคนชราต่างหาก
บ้านพักคนชราอย่างนั้นเหรอ ที่นั่นเนี่ยยังกะล้าวหมูชัดๆเลย ฉันคิดว่ามันไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการด้วยซ้ำ
โอ๊ยพอได้ละยายอย่าเวอร์ได้ปะ
ว่าอย่างนั้นเหรอ แต่แค่น้ำแก้วหนึ่งเขายังไม่อยากหยิบให้ฉันกินเลย น่าผิดหวังจริงๆเลยแต่แกรู้อะไรไหมตอนนี้แกรีบออกไปจากงานแต่งของฉันได้แล้ว และเก็บข้าวของออกไปจากบ้านฉันด้วยรีบออกไปกันทั้งสองคนเลยไป
คุณได้ยินแล้วนะ รีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไป
ยายหนูผิดไปแล้วอะให้โอกาสพวกหนูเถอะนะคะ จะทำแบบนี้กับพวกเราไม่ได้นะ
คุณยาย พวกเราเป็นหลานคุณยายนะ คุณยายทิ้งพวกเราได้ไง
ทิ้งอย่างนั้นเหรอ พวกแกโตเป็นผู้ใหญ่แล้วควรไปรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้วไปหางานทำเพื่อเลี้ยงตัวเองก็แล้วกัน
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นพวกแกรีบสายหัวออกไป
พวกคุณได้ยินแล้วนะ รีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไป
นี่มันอะไรกัน มันไม่แฟร์นะยาย
ผมแล้วไม่อยากจะเชื่อเลย
เดี๋ยวก่อน เอาบัตรเครดิตฉันคืนมา
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เชิญครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ ขอรบกวนให้แขกในงานเนี่ยเป็นสักขีพยานให้กับคู่บ่าวสาวคู่นี้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
พี่นัทครับ ไม่เป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับ ผมสัญญา ผมจะคิดถึงพี่เสมอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ศพหายไปไหน ผมถามว่าศพเมียผมหายไปไหน
ผมก็อยู่กับคุณน่ะ ผมจะไปทราบได้ยังไงครับ
เป็นไปได้ไง แล้วแบบนี้พิธีจะเริ่มได้ไง สัปเหร่อ สัปเหร่ออยู่ไหน สัปเหร่อ
อะไรวะเนี่ย เมียตายยังไม่พอศพเมียยังหายไปอีก น่าสงสารจังเลย
มันจะหายไปได้ยังไง ฉันว่านะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ
อ้าว เป็นไงบ้างคุณทนาย เจอสัปเหร่อไหม
เจอครับ แต่สัปเหร่อบอกว่าไม่รู้ว่าศพหายไปไหน
เป็นไปได้ไง ศพคนนั้นคนไหนไปกลายเป็นหัวหมูแทนนี่นะ
ถ้าเป็นแบบนี้พิธีศพคงจัดไม่เสร็จแน่ๆเลยครับ
ไม่ได้นะ ไหนคุณทนายบอกว่า พิธีศพเสร็จเนี่ยถึงเปิดพินัยกรรมได้
ใช่ครับ
อ้าว แล้วแบบนี้จะทำไงอ่ะ ศพก็หาไม่เจอไม่มีใครเห็นสักคน
ก็ต้องรอครับ
รอเหรอ
ใช่
แล้วถ้าผมหาศพเมียผมไม่เจอล่ะ พินัยกรรมก็ไม่ได้เปิดเลยสิ
เอ๊ะ นี่คุณห่วงศพเมียคุณหรือคุณห่วงพินัยกรรมกันแน่ครับ
ก็ต้องสองอย่างนั่นแหละ แต่ว่า เราเปิดพินัยกรรมก่อนไม่ได้หรอคุณทนาย
ไม่ได้ครับ ผมต้องปฏิบัติตามหน้าที่ ขอโทษด้วยนะครับ
โถ่ย เฮ้ย โถ่ย ฉันอุตส่าห์ลงทุนเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง เพื่อได้สมบัติทั้งหมดมา ฉันไม่ยอมมันเป็นแบบนี้แน่
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ช่างมันสิ ฉันไม่สน ฉันสนแค่ว่า วันนี้ แกจะต้องเปิดพิธีกรรมนั่นเดี๋ยวนี้
ผมชักสงสัยแล้วสิว่าที่คุณน่ะเดือดเนื้อร้อนใจขนาดนี้มันมีเหตุผลอะไรนอกจากศพคุณนัทที่หายไปหรือเปล่า
เฮ้ย นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย ว่าแต่แกเหอะ ทำไมดูไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลย
ผมจะไปเดือดร้อนอะไรผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องนี้ก็ว่าแต่คุณนั่นแหละ
นี่ พูดดีมันดีๆด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่นัท พี่ยังไม่ตายเหรอ
ใช่ ฉันยังไม่ตาย
เป็นไปได้ไงอ่ะก็ในเมื่อ
ในเมื่ออะไรฮะ แกคงตกใจละสิ เพราะแกอุตส่าห์วางยาพิษฉัน แต่ฉันยังไม่ตาย
นี่พี่รู้ได้ไงอ่ะ
แกคิดว่าฉันโง่ตามไม่ทันแก ไอ้ติ๊กเกอร์ ฉันรู้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ว่าแกวางแผนที่จะฆ่าฉันเพื่อฮุบสมบัติของฉัน
ตายไวเห็นให้แก่ สมบัติทั้งหมดจะได้เป็นของฉันสักที พี่นัทครับ พี่นัทครับ ตื่นเถอะครับมาทานยาก่อนจะได้หายไว
พี่หลับไปนานไหมเนี่ย
หลับไปนานแค่ไหนไม่สำคัญหรอกครับ แค่พี่นัทได้พักผ่อนก็ดีแล้ว ร่างกายจะได้แข็งแรง มาครับ ทานยากัน หยิบได้ไหม
เออเดี๋ยว พี่ได้วิตามินตัวใหม่มา อยู่หลังตู้เย็นน่ะ ไปหยิบให้พี่หน่อยนะจะได้ทานทีเดียวเลย
อ๋อ ได้ครับ ใช่นี้ไหมครับ นี่ครับงั้นรีบทานยาหน่อยครับจะได้นอนต่อ
ผลออกมาแล้วนะครับ ผลยืนยันว่าในน้ำนั้นน่ะมียาพิษอยู่จริงๆด้วยครับ และทางเราอ่ะ ก็ได้เก็บหลักฐานลายนิ้วมือของนายทิกเกอร์เพิ่มเติมเพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยครับ
ดี ฉันจะได้มีหลักฐานมัดตัวมัน โทษฐานพยายามฆ่า มันได้ติดคุกหัวโตแน่
เฮ้ย ตำรวจ
จับมันเลยค่ะคุณตำรวจ
ไม่ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับคุณตำรวจ ผมบริสุทธิ์นะ
เหรอ หลักฐานขนาดเนี้ย แกยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอ
นี่แก แกกล้าตลบหลังฉันเหรอ
สมควรแล้วแหละ ที่แกจะโดนแบบนี้ ฉันเนี่ยรักแกให้แกทุกอย่าง แต่คนอย่างแกมันโลภ คิดที่จะฆ่าฉันได้ลงคอ คนอย่างแก สมควรไปนอนในคุกถึงจะถูก
ปล่อยนะ ปล่อยนะ
กรุณาให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานด้วยครับ ไม่งั้นจะโดนอีกกระทง โทษฐาน ขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงาน ไปครับ ไป
โอ้ย
หมดทุกข์หมดโศกสักทีนะครับ